กฎแห่งกรรมตอนวิญญาณกตัญญูโดยท.เลียงพิบูลย์ เมื่อครั้งสมัยก่อนข้าพเจ้านั้นเดินทางไปที่ภาคเหนือต้องลงพักสถานีปากน้ำโพ เพื่อความสะดวกจึงพักแรมที่สถานีรถไฟ เวลานั้นชั้นบนของสถานีรถไฟเป็นที่พักแรม รู้สึกว่าโรงแรมแห่งนี้นั้นไม่ค่อยจะมีผู้คนมาพักมากเท่าไหร่นักเพราะว่าทุกคนนั้นเมื่อลงจากรถไฟ ก็ได้ข้ามไปพักที่ฝั่งเมือง นอกจากข้าพเจ้าแล้วยังมีชายอีกผู้หนึ่งอายุมากกว่าข้าพเจ้า การที่มาพักในโรงแรมเดียวกันซึ่งก็มีเพียงแค่2คนเท่านั้น ซ้ำยังเป็นคนไทยด้วยกัน มันก็เลยไม่มีปัญหาอะไรที่จะไม่หันหน้าเข้ามาสนทนากัน และทำความรู้จักกันก็ไม่ยากเย็นนัก และเราก็ได้สนิทสนมกัน ท่าทางของชายผู้นี้นั้นเป็นคนดีมีความรู้เป็นคนที่เปิดเผยคบง่ายเป็นกันเอง ตอนหนึ่งข้าพเจ้าบ่นว่าที่พักนั้นมีความสะอาดน้อยกว่าโรงแรมรถไฟทั่วไปที่เคยพักมา แล้วเพื่อนร่วมที่พักของข้าพเจ้านั้นบอกว่า อย่าไปสนใจอะไรเลยคุณเรื่องที่พักเมื่อเราออกจากบ้านแล้วหาความสะดวกสบายได้ยาก เราพักแรมกันแค่คืนเดียวทนเอาหน่อยอย่าไปคิดอะไรผมผจญมามากกว่านี้อีก แล้วก็ได้เล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆให้ฟังให้เวลาผ่านไปอย่างเพลิดเพลิน แต่ข้าพเจ้านั้นสนใจอยู่เรื่องหนึ่ง ข้าพเจ้าจึงตัดตอนมาเล่าให้กับทุกท่านนั้นได้ฟังกัน เมื่อรถยนต์โดยสารจอดที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งพวกคนโดยสารรีบลง ผมมาในรถโดยสารนั้น ผู้หนึ่งจึงลงมาด้วย เพราะเรานั้นต้องเดินทางมาเกือบตลอดวัน ต่างก็ปัดฝุ่นสีแดงที่ติดตามเสื้อผ้าและก็หน้า แล้วผมก็มองดูโรงแรมที่พักเป็นตึกเก่าๆ ปลูกอย่างหนาเทอะทะเอาความแข็งแรงเป็นข้อแรกเอาความสวยงามรองมา คงจะเป็นตึกที่เก่าแก่หลังหนึ่งในจังหวัดนั้นข้างบนนั้นก็เป็นโรงแรมข้างล่างก็จะเป็นร้านขายอาหารและก็กาแฟ ผมเข้าไปที่พักแล้วก็ได้สั่งกาแฟมาถ้วยหนึ่ง มองดูเด็กประจำรถปีนขึ้นไปบนหลังคารถโดยสาร เลิกผ้าคลุมออกแกเอาหีบกระเป๋าเดินทาง ซึ่งผูกไว้กับเหล็กหลังคารถ ยกส่งลงมาข้างล่างแล้วก็เอาไปไว้ในร้านกาแฟนอกจากผมที่จะพักในโรงแรมนี้แล้วก็ยังมีชายกลางคนกับภรรยาซึ่งมีอายุอ่อนกว่าสามีประมาณ20ปีที่จะลงมาพักด้วย ผู้โดยสารพวกอื่นคงจะเป็นชาวเมืองนั้นจึงกลับไปที่บ้านของตน ผมกำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่ ส่วนชายสูงอายุผู้นั้นนั่งคอยภรรยาของเขากำลังเข้าห้องน้ำ ผมจึงถามว่า คุณจะพักแรมที่นี่เหมือนกันเลยครับ ชายผู้นั้นก็ตอบมาว่าครับผมจะพักแรมในคืนนี้ที่นี่ รุ่งขึ้นก็จะเดินทางต่อไป ขณะนั้นพอดีภรรยาท่านผู้นั้นก็ได้ออกมาจากห้องน้ำและก็ได้มาร่วมสนทนาด้วย ทันใดนั้นก็มีชาวจีนไหหลำคนหนึ่งแต่งกายเสื้อผ้าขาวสะอาด เดินออกมาจากข้างในถามว่า คุณต้องการห้องพักหรือครับ ผมเลยบอกไปว่า หาห้องพักดีๆสะอาดสะอาดให้สัก2ห้องสิเถ้าแก่ ห้องหนึ่งนั้นสำหรับท่านผู้นี้กับคุณนายและผมนั้นอยู่อีกห้องหนึ่ง เถ้าแก่ผู้นั้นก็บอกว่าห้องยังมีเหลืออยู่เพียงแค่ห้องเดียวครับนอกนั้นเต็มหมด ผมจึงบอกว่าทำไมโรงแรมใหญ่ๆจึงมีเหลือเพียงแค่ห้องเดียว เถ้าแก่ก็บอกว่ามีหลายห้องแต่มีคนเช่าไว้หมดแล้วผมจึงถามว่า เมืองนี้ก็เห็นคนไม่มากทำไมห้องพักจึงเต็มหมด เถ้าแก่นั้นก็ตอบมาว่าคนเช่าไว้ตั้ง5ห้องมีฝรั่ง2คนไทย3คน กลางวันเขาจะไปทำงานในป่าก็คือสำรวจแร่ กลางคืนถึงจะกลับมานอนพอเช้าขึ้นอีกวันก็จะออกไป เขาเช่าไว้ตั้งหลายวันแล้วคิดว่าคงจะอยู่สัก2อาทิตย์ ผมจึงบอกว่าเหลือห้องเดียวก็ให้คุณทั้งสองก็แล้วกัน เถ้าแก่ผู้นั้นถามว่าแล้วคุณล่ะจะไปนอนที่ไหนผมจึงบอกว่าคนเดียวไม่เป็นไร จะไปหาพักโรงแรมอื่นก็ได้ เถ้าแก่เจ้าของโรงแรมบอกว่าเมืองนี้นั้นไม่มีโรงแรมที่ไหนอีกนอกจากที่นี่ แต่แล้วเถ้าแก่โรงแรมทำเป็นนึกอยู่สักครู่หนึ่ง ก็ส่งภาษาจีนพูดกับบอยผมเห็นเด็กเจ้าบอยนั้นสะดุ้งแล้วเถ้าแก่บอกกับผมมาว่ายังมีห้องหนึ่งแต่ห้องนั้นต้องทำความสะอาดก่อนเพราะว่าไม่มีคนเข้าไปพักนานแล้ว ถ้าคุณจะพักก็ขึ้นไปดูได้ ผมบอกว่าตกลงไม่ต้องไปดูจัดการทำความสะอาดก็แล้วกัน เถ้าแก่จึงสั่งให้บอยนั้นยกกระเป๋าเดินทางขึ้นไปข้างบนแล้วก็เอากุญแจเข้าไปไขห้องสำหรับผัวเมีย และเอาไปในห้องร้างที่จะให้ผมนั้นเข้าไปพักด้วย เมื่อเราขึ้นไปข้างบนมองดูสภาพก็เป็นโรงแรมบ้านนอกธรรมดาทั่วๆไป สองผัวเมียได้ห้องติดข้างถนนใหญ่สำหรับผมบอยนั้นเดินนำเอากุญแจไปเปิดอีกห้องหนึ่งซึ่งก็อยู่ลึกเข้าไปมาก บอยพยายามไขกุญแจเท่าไหร่ก็ไขไม่ออกเพราะว่ามือสั่น ผมต้องหยิบกุญแจมาไขเอง เมื่อถือกุญแจก็เห็นสนิมติดมือ จึงรู้ว่าห้องนี้คงไม่ได้เปิดมานานแล้ว เมื่อเปิดออกแล้วเจ้าบ่อยนั้นถามผมว่า นายจะนอนในห้องนี้หรือครับ ผมก็พยักหน้าบอยจึงพูดขึ้นมาว่านายเข้าไปก่อนสิเดี๋ยวผมนั้นจะเข้าไปทำความสะอาดให้ ผมสังเกตดูรู้ว่าเจ้าบอยคนนี้นั้นลุกลี้ลุกลนชอบคน ผมจึงเข้าไปเปิดหน้าต่างออกห้องรู้สึกอับๆเห็นจะเป็นเพราะว่าปิดไว้นานเกิน มองดูสภาพก็ไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกนอกจากมุ้งไม่มีและที่นอนนั้นม้วนเอาไว้ สักครู่บอยอีกคนก็หอบเอาผ้าปูที่นอนหมอนมุ้งขึ้นมา และจัดการเช็ดทำความสะอาดกันทั้งสองคน แล้วก็คุยกันซุบซิบ ซึ่งผมนั้นก็ไม่รู้ว่าเขานั้นคุยอะไรกันแต่ที่ผิดสังเกตก็เพราะว่าเจ้าบอยสองคนนั้นพูดกันแล้วก็หันมาดูที่หน้าผมแล้วก็หัวเราะคล้ายผมนั้นจะเป็นตัวตลก ผมไม่รู้เรื่องเขาหัวเราะผมเพราะอะไรกัน และผมก็ไม่ได้เอาใจใส่ เมื่อเช็ดถูปัดกวาดกางมุ้งปูที่นอนใส่ปลอกหมอนเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่เห็นว่ามันผิดกว่าห้องอื่นอย่างไรเลย ทำไมเถ้าแก่เจ้าของโรงแรมนั้นจึงไม่บอกตั้งแต่ครั้งแรก แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะเราก็ได้ห้องนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องวิตกว่าจะต้องไปหาที่อื่นนอน ทราบว่าปกติห้องพักไม่ค่อยจะมีคนเต็ม แต่คราวนั้นมีนักสำรวจทั้งไทยและก็ฝรั่ง5 คนได้มาเช่าห้องเอาไว้จึงทำให้โรงแรมแห่งนี้นั้นเต็ม เย็นนั้นผมอาบน้ำชำระร่างกายเสร็จแล้วก็ได้เดินลงมาดูมาสั่งอาหาร รู้สึกว่าเมื่อผมลงมานั่งพวกบ่อยแล้วก็คนจีนไหหลำบนโรงแรมนั้นต่างมองผมเป็นตาเดียวกันเลย ผมต้องก้มหน้าลงดูเสื้อผ้าอาจจะใส่ไม่เรียบร้อยหรือว่าขาดหรือไม่แต่ดูแล้วดูอีกก็ไม่เห็นว่ามีอะไรผิดปกติ แล้วก็เลยคิดว่าใครจะดูเราอย่างไรก็อย่าไปสนใจเขาเลย ผมสั่งอาหารทานเสร็จแล้วก็ได้กลับขึ้นไปห้องพักเพื่อที่จะนอนพักผ่อน สักครู่บ่อยก็ได้เอาตะเกียงที่เติมน้ำมันมาให้กับผมแต่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมสงสัยว่าเพียงแค่เอาตะเกียงขึ้นมาให้ทำไมถึงมาตั้งสองคนเลย ผมอยากจะรู้ให้แน่จึงสั่งให้บ่อยนั้นเอาบุหรี่ขึ้นมาให้ผม1 ซอง แต่แล้วทำให้ผมสนใจมากขึ้นเพราะเพียงแค่บุหรี่ซองเดียวก็ยังขึ้นมาตั้งสองคนผมนึกในใจว่าโรงแรมแห่งนี้คงมีสิ่งผิดปกติแน่นอนเมื่อบ่อยกลับไปผมก็นั่งคิดอยู่สักครู่หนึ่ง จึงใส่กุญแจห้องแต่ก็จุดไฟทิ้งไว้แล้วก็เดินลงบันไดไปข้างล่างเห็นแสงไฟเจ้าพายุนั้นแขวนอยู่กลางห้อง มีพวกจีนไหหลำนั่งคุยกันเสียงดังใต้แสงเจ้าพายุ พอผมเดินลงไปเสียงที่ดัง ก็เบาลงในทันทีผมก็ทำเป็นไม่สนใจ เถ้าแก่เจ้าของโรงแรมถามว่าคุณต้องการอะไรบ้างครับผมจึงบอกว่าอยากจะได้น้ำชาจีนสักกาหนึ่งบอกบอยเอาขึ้นไปให้ด้วยเสียงเถ้าแก่สั่งบอยเป็นภาษาไหหลำแล้วก็พูดโต้ตอบกัน 2-3 คำ เถ้าแก่หันมาพูดกับผมว่าประเดี๋ยวเขาจะเอาขึ้นไปส่งพร้อมกับคุณ ผมก็เลยบอกว่าเอาขึ้นไปได้ผมจะนอนแล้ว เมื่อผมพูดเสร็จ ผมก็ได้เดินขึ้นไปก็เห็นว่าบอยนั้นถือกาน้ำชาขึ้นมา พร้อมกันถึง2 คน เมื่อผมไขกุญแจเข้าไปในห้องเจ้าบอยก็เข้าไปในห้องวางกาน้ำชาด้วยท่าทางที่เก้ๆกังๆผมเตรียมเอาไว้แล้วพอเห็นแกจะรีบออกจากห้องผมจึงจับมือเอาไว้ ผมเห็นบอยคนที่ถูกจับมือนั้นสะดุ้งตกใจสุดตัวปากสั่นพูดออกมาว่าคุณอย่าเล่นอย่างนี้กับผมผมใจไม่ดี ผมจึงถามว่านี่อยากจะถามอะไรสักหน่อยนะ ฉันรู้สึกมีอะไรแปลกหูแปลกตาลึกลับมากในโรงแรมแห่งนี้ผมสังเกตดูบ่อยสองคนได้ยินคำที่ผมพูดออกไปก็ทำตาแบบหวาดระแวง กลัวว่าคนนั้นจะได้ยินชี้มือไปข้างนอกห้องผมเดินตามออกไปเพราะแกแสดงกิริยาหวาดกลัวมาก พอออกไปพ้นห้องแล้วแกก็กระซิบบอกเบาๆกลัวใครจะได้ยิน ผีผมก็อดหัวเราะไม่ได้จึงถามว่าอยู่ที่ไหนบอยสองคนรีบกระซิบบอกว่าในห้องคุณเมื่อผมรู้เรื่องผมก็หัวเราะเพราะผมนั้นเป็นคนที่ไม่ได้กลัวผีจึงบอกกับบอยไปว่าไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัว บอยทั้งสองคนเห็นผมนั้นพูดเช่นนั้นก็ชักจะกล้าขึ้นมาบ้างเพราะเดิมทีแกคงคิดว่าบอกกับผมมาแล้วว่าผีอยู่ในห้องผมคงจะสะดุ้งแล้วก็ตกใจกลัวแต่กลับตรงกันข้ามผมกลับหัวเราะแกคงนึกว่าคงจะพบคนบ้าเข้าแล้วเลยทำให้แกนั้นพลอยกล้าไปด้วยแล้วก็พูดออกมาว่าผมพูดจริงๆครับไม่ได้พูดเล่นไม่มีใครนอนจนสว่างได้เลย บางทียังไม่ทันครึ่งคืนก็วิ่งออกมาจากห้องแทบไม่ทันเพราะว่าตกใจกลัวมากไม่กล้าเข้าไปในห้องอีกเถ้าแก่จึงไม่ค่อยให้ใครเข้าไปพัก ผมจึงบอกว่าขอบใจเธอทั้งสองคนมากนะไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก เรื่องผีฉันไม่เคยกลัวเลย ผีนั้นมันชอบหลอกคนที่ขี้ขลาดคนใจอ่อนคนตกใจง่ายคนขี้กลัว ฉันใจเข้มแข็งมากพอที่ผีกลัวฉัน ธรรมดาผีน่ะมันไม่ได้หลอกคนเล่นสนุกหรอกผีมันต้องมีความทุกข์ร้อนเพื่อที่จะให้คนช่วย เอาล่ะฉันจะเข้าไปนอนให้สบายเลย เมื่อผมพูดเสร็จก็รีบกลับเข้าไปในห้องนอนใส่กลอนภายในแล้วก็ไขไส้ตะเกียงให้สว่างขึ้นเพื่อจะคอยดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไป เมื่อทราบว่าเป็นผีผมก็เบาใจ เสียงบอยสองคนได้ยินผมพูดชักจะกล้าขึ้นมาบ้างลงไปพูดอะไรข้างล่างแล้วก็มีเสียงโจดจันเป็นภาษาจีนผมนั้นก็ไม่ได้เข้าใจและก็ไม่ได้เอาใจใส่มากนัก ตาก็ได้จ้องทางหน้าต่างที่เปิดไว้จนผมนั้นง่วงนอน ก็ยังไม่เห็นว่ามีอะไรผิดแปลกขึ้นเลย ผมจึงหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ พอลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่าตะเกียงที่สว่างไสวอยู่นั้นก็ค่อยๆหรี่ลง ไฟนวลเหมือนกับแสงไฟจวนจะดับเป็นสีน้ำเงิน ผมต้องลุกขึ้นนั่งเบิกตากว้างขึ้นดู เพราะเห็นผู้หญิงสวยแต่งตัวเหมือนกับชาวเมืองเหนือ รูปร่างค่อนข้างสวยแต่หน้านั้นเปื้อนไปด้วยเลือดประเดี๋ยวก็ทำหน้าสวยงามประเดี๋ยวก็ทำหน้าให้น่ากลัวน่าเกลียด แล้วก็ได้มายืนจ้องมองหน้าของผมอยู่ จนเห็นหน้าของเธอนั้นเกือบจะมาติดกับหน้าของผมอยู่แล้ว ผมนั้นมีจิตใจที่เข้มแข็งแม้ว่าเธอแสดงหน้าตาอย่างไรผมก็ไม่มีกิริยาที่หวาดกลัวออกไปเลย เพราะผมรู้ว่าแกนั้นเป็นผี ผมต้องทำใจให้เข้มแข็งแกทำอะไรผมไม่ได้หรอกสักครู่แกก็เห็นผมไม่กลัว เธอนั้นก็ได้ถามขึ้นมาว่า คุณไม่กลัวข้าเหรอ ผมนั้นก็ได้ส่ายหัวบอกว่าไม่กลัวเพราะว่าเธอนั้นเป็นผี เธอถามว่าเพราะอะไรผมบอกว่าเพราะฉันก็เคยเป็นผีเหมือนเธอเมื่อฉันยังไม่ได้เกิดมาเป็นคน และเธอก็เคยเป็นคนเมื่อยังไม่เป็นผี เธอพูดว่าข้าเจ้ารู้ว่าคุณนั้นเป็นคนที่ใจเข้มแข็งไม่เหมือนกับคนอื่นพอเห็นข้าเจ้าก็ตกใจกลัววิ่งหนีออกไปเลย เราจึงไม่รู้เรื่องกันเลยเธอพูดขึ้นมาแบบปกติและรูปร่างก็เปลี่ยนไปในทางที่ดี ไม่แสดงกิริยาจะเอาชนะผมอีกต่อไป เราจึงได้พูดคุยกันอย่างธรรมดา ผมจึงถามเธอต้องการอะไรที่คอยหลอกหลอนผู้คนที่มาพักในโรงแรมแห่งนี้ไปทำให้เขากลัวทำไม ทันใดนั้นเธอก็สยายผมแล้วก็ก้มหน้าร้องไห้แบบสะอึกสะอื้นโศกเศร้าเสียใจ ผมปล่อยให้เธอนั้นร้องไห้จนจุกใจ แล้วเธอก็เงยหน้าขึ้นมาพลางพูดทั้งน้ำตาว่า ข้าเจ้าได้รับความลำบากต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในที่นี้มานานแล้วได้รับความอดอยากยากแค้นยิ่งนักไม่มีใครทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พ้นทุกข์เลย ข้าเจ้าขอคุณเจ้าช่วยข้าเจ้าด้วยเพื่อจะได้พ้นทุกข์พ้นการทรมานจากที่นี่ไปเกิดบ้าง เธอพูดแล้วก็ร้องไห้สะอื้นขึ้นมา ผมรู้สึกสงสารเธออย่างจับใจจึงบอกกับเธอไปว่าเอาเถอะจะหาทางช่วยเหลือเธอให้พ้นทุกข์พ้นร้อนเท่าที่จะหาทางช่วยเหลือเธอได้ ฉันจะไม่ลืมที่จะช่วยเธอเป็นอันขาดเธอนั้นชื่ออะไรนะแล้วเธอก็ตอบมาว่าข้าเจ้านั้นชื่อว่าบัวผัด ผมย้ำทวนชื่อของเธอ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมาดลใจทำให้ผมนั้นพูดออกมากับเธอว่าอย่าร้องเลยฉันช่วยเธอได้แน่จงวางใจเถอะ แต่ฉันอยากจะขอร้องเธอว่าต่อไปนี้เธออย่าไปหลอกหลอนให้คนนั้นตกใจกลัวอีก เธอพูดขึ้นมาว่าถ้าคุณรับรองว่าจะช่วยข้าเจ้าแน่แล้วต่อไปข้าเจ้าก็จะไม่แสดงตัวอีกแล้วขอให้คุณนั้นช่วยข้าเจ้าไวๆเถิดพูดแล้วเธอก็ก้มลงกราบผมกราบแล้วก็กราบอีกจนผมนั้นเผลอสติไป จำได้เพียงแค่ว่าเธอนั้นก้มกราบเท่านั้น ผมก็ล้มตัวลงนอนต่อจากนั้นก็ไม่รู้เรื่องเลย จนรุ่งเช้าผมตื่นขึ้นมาก็นึกถึงเรื่องที่ได้พูดกับวิญญาณของบัวผัดกึ่งหลับกึ่งตื่น พอเปิดประตูห้อง ก็พอดีกับนายฝรั่ง2คนและก็คนไทยอีก3คนกำลังใส่กุญแจห้องแล้วก็ลงไปข้างล่าง ผมคิดว่าแกคงจะเข้าป่าตั้งแต่เช้าไปสำรวจตามเช่นเคย เช้าวันนั้นตามความสังเกตของผม เหมือนว่าตัวของผมนั้นเป็นวีรบุรุษในโรงแรมเพราะว่าคนในโรงแรมนั้น ตั้งแต่ตัวของเต้าแก่ตลอดไปจึงบ่อยและก็กุ๊กรู้สึกว่าเอาใจใส่กับผมมาก แล้วก็ถามผมมาว่าคุณเมื่อคืนนอนหลับสบายดีหรือผมก็บอกว่าสบายดีขอบใจที่เอาใจใส่ เจ้าบ่อยสองคนนั้นแอบเข้ามากระซิบถามว่า เมื่อคืนคุณพบผีผู้หญิงหรือเปล่า ผมตอบสั้นๆว่าพบบ่อยถามผมตอบไปว่าทำไมคุณไม่วิ่งออกมาจากห้องล่ะ ผมตอบไปว่าก็ฉันไม่ได้กลัวนี่ แกจึงพูดขึ้นมาว่าคุณเป็นคนแรกที่นอนได้ตลอดคืนคุณมีของดีอะไรล่ะหรือว่ามีคาถาขอให้ผมบ้างได้ไหม ผมจึงตอบไปว่าฉันไม่มีคาถาอาคมอะไรหรอก ถ้าเรานั้นใจอ่อนเราก็จะกลัวผีถ้าเราใจเข้มแข็งผีก็จะกลัวเรา ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวแล้วรับรองว่าเธอนั้นไม่มาหลอกหลอนอีกแล้ว รู้สึกว่าเจ้าบ่อยมันจะแสดงความดีใจไปเที่ยวบอกคนในโรงแรมตามความเข้าใจของแก ว่าผมนั้นได้ปราบผีตนนั้นไปแล้วในห้องนั้นจะไม่มีผีอีกต่อไป หลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางไปอีกหลายแห่งสุดท้ายปลายทางของผมก็ขึ้นรถไฟไปเชียงใหม่ พอผมขึ้นไปบนรถก็พบกับพระภิกษุอาวุโสชั้นเถระผู้ใหญ่องค์หนึ่ง อยู่บนรถไฟชั้นหนึ่งผมดีใจมากเพราะว่าท่านอาจจะแก้ปัญหาผมได้บ้าง เมื่อผมเข้าไปนมัสการท่านแล้วก็ได้สนทนาด้วย ท่านก็แสดงความเมตตาปราณีสมเป็นสมณะ แล้วก็ทราบว่าท่านนั้นอยู่ที่กรุงเทพกำลังจะไปเชียงใหม่เหมือนกัน แต่จะลงพักที่ลำพูนสัก 2-3 วัน จากนั้นก็จะขึ้นรถยนต์จากนครลำพูนไปพักที่จังหวัดเชียงใหม่ ผมจึงถามขึ้นมาว่าถ้าเราจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับดวงวิญญาณคนตาย จะต้องทำอย่างไรจึงจะถึงผู้ตายผู้นั้น ผมก็เล่าเรื่องประหลาดวิญญาณของบัวผันให้กับท่านฟัง แล้วก็เห็นว่าท่านนั้นนิ่งไปสักครู่หนึ่ง แล้วท่านก็บอกถึงสิ่งที่ต้องถวายพระ และให้พระท่านช่วยจัดที่พระพุทธการนิมนต์พระก็ไม่เจาะจงว่าองค์ใดเราไม่มีบ้านถวายที่วัดก็ได้คราวนั้นผมขึ้นไปถึงเชียงใหม่ ใจนั้นก็คิดที่จะช่วยเหลือวิญญาณของบัวผันให้รอดพ้นจากเวรกรรมตามที่ได้รับปากเธอไว้ ฉะนั้นเมื่อผมขึ้นไปเชียงใหม่และก็พักที่โรงแรมรถไฟเชียงใหม่ ก่อนอื่นคิดว่าควรจัดการทำสังฆทานเพราะว่าในชีวิตน้อยคนนักที่จะได้พบกับเหตุการณ์ประหลาดเช่นนี้ จะต้องใช้เงินเท่าไหร่ผมก็ยอมที่จะอุทิศส่วนกุศลเพราะว่ายังคงครุ่นคิดถึงวิญญาณของบัวผันที่ร้องไห้อ้อนวอนขอความช่วยเหลืออยู่ไม่รู้ลืม ผมจึงจัดการไปหาสิ่งของเพื่อทำสังฆทาน ทุกสิ่งทุกอย่างหาได้โดยเรียบร้อยจากตลาดวโรรสผมนึกขึ้นมาได้ว่าที่เชียงใหม่นี้มีวัดที่พระสงฆ์ไทยภาคกลางมาจำพรรษาอยู่แต่ก็มีวัดซึ่งก็มีพระพม่าจำพรรษาอยู่เหมือนกัน ซึ่งก็มีสองวัดอยู่ใกล้ติดกัน คือวัดพระไทยและก็วัดพระพม่า ผมจึงคิดว่าควรจะไปคอยอยู่ทางเข้าวัดไทย เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้ถวายสังฆทานกับพระสงฆ์ไทยไม่ผิด เพราะเมื่อท่านบิณฑบาตแล้วก็จะกลับมาที่วัด เมื่อผมลำเลียงเครื่องถวายสังฆทานตามที่พระผู้ใหญ่ท่านได้แนะนำโดยรถม้าของชาวพม่าผู้ขับ ผมรอไม่นานนักก็พบกับพระสงฆ์ท่านกลับมาจากบิณฑบาตกำลังที่จะเข้าวัด ผมจึงนิมนต์ให้ท่านนั้นรับสังฆทานที่วัด โดยรอนิมนต์พระครบ4 องค์พระท่านก็ได้ช่วยจัดการให้เป็นที่เรียบร้อย และก็สอนให้ผมทุกสิ่งอย่างในคำถวายสังฆทานแล้วท่านก็ได้ให้ตรวจน้ำ เมื่อเสร็จแล้วก็รู้สึกจิตใจของผมนั้นชุ่มชื้นขึ้นมาที่ได้มาทำสังฆทาน หายความทุกข์หนักอกที่ได้รับปากกับวิญญาณของบัวผันไว้ ผมทำตามสัญญาเสร็จโดยสมบูรณ์ไปแล้ววิญญาณของบัวผันวิญญาณของหญิงสาวผู้น่าสงสารนี้ จะได้รับส่วนบุญหรือไม่ผมก็ไม่แน่ใจ แต่อย่างน้อยผมก็ได้รับการตอบแทนทางจิตใจ ได้รับความสบายใจ คล้ายกับว่าผมได้ทำงานชิ้นใหญ่อันหนึ่งแล้วก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จิตใจก็โล่งหายหนักอก หลังจากนั้นเมื่อผมติดต่อการงานทางเชียงใหม่เรียบร้อยก็ได้กลับมายังกรุงเทพ ต่อจากนั้นไม่นานนัก ผมก็ต้องขึ้นไปทางภาคเหนือด้วยกิจการงาน คราวนั้นผมจำได้ว่าพักที่โรงแรมรถไฟที่นครลำปางตามปกติผมไม่ชอบพักในเมืองเพราะว่ามันมีผู้คนจอแจมันไม่สงบ และผู้จัดการที่โรงแรมรถไฟแห่งนี้กับผมนั้นชอบพอกันมาก เพราะทุกครั้งที่ผมมานครลำปางผมก็จะต้องมาพักที่โรงแรมแห่งนี้เป็นประจำ เมื่อผมมาพักแล้วก็ตั้งใจว่าจะเดินทางต่อไปถึงเชียงรายในวันรุ่งขึ้น จึงสั่งให้คนนั้นไปช่วยกันจองรถที่ออกเดินทางไปถึงเชียงรายในวันรุ่งขึ้นตอนเช้า และผมนั้นก็ขอจองนั่งข้างหน้ารถ เมื่อคนรับใช้ขี่จักรยานออกไปได้ไม่ช้าก็กลับมาบอกกับผมว่าได้ตกลงจองที่นั่งข้างหน้าไว้ให้แล้ว พรุ่งนี้เช้ารถจะออกตอน 8 โมง รถจะมารับที่โรงแรมให้ผมนั้นเตรียมตัวไว้ด้วย จากนั้นผมก็เพียงแค่รอเวลาที่จะออกเดินทางให้ไปถึงจุดหมายปลายทางเพื่อติดต่อการงานทางเชียงราย แต่แล้วคืนวันนั้นผมก็ได้รับความประหลาดอัศจรรย์อีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือ ผมหลับไปจวนรุ่งสว่างแล้วก็ฝันว่าได้เห็นบัวผัดเดินเข้ามาในโรงแรมที่ห้องนอนของผม ในฝันนั้นแกแต่งตัวสวยงามหน้าตายิ้มแย้มผุดพองไม่มีความโศกเศร้าเหมือนกับที่พบในครั้งแรกเลย เธอมาใกล้ผมแล้วก็ยกมือขึ้นมาไหว้ ผมก็ได้แต่ตะลึงเธอนั้นจึงพูดขึ้นมาว่าคุณได้ช่วยข้าเจ้าพ้นทุกข์แล้ว บัวผัดจึงมาหาคุณได้เพื่อมาขอบคุณที่ได้ช่วยตามที่รับปากกับข้าเจ้าไว้ ข้าเจ้ามานี่ก็เพื่อจะมาบอกให้คุณนั้นรู้อีกอย่างหนึ่งว่า คือพรุ่งนี้รถที่จะออกเดินทางไปเชียงรายออกเวลา 8 โมงถึง 9 โมงเช้านั้นขอให้คุณงดการเดินทางเสียอย่าไปมันเลย แล้วบัวผัดนั้นก็บอกมาว่ารถคันนั้นสีอะไรคนขับรูปร่างหน้าตาอย่างไรใส่เสื้อสีอะไร ขอให้จำเอาไว้ ว่าอย่าเดินทางในตอนเช้าพรุ่งนี้ ขอคุณนั้นจงเสียเงินให้เขาไปเถอะ ข้าเจ้าลาละหมดหน้าที่ของข้าเจ้าแล้ว รุ่งเช้าผมตื่นขึ้นมาก็ยังคงจำภาพฝันอย่างติดหูติดตา ทั้งคำพูดของบัวผัดก็ยังไม่ลืม แต่มานั่งคิดทบทวนดูแล้วก็จะไปเชื่ออะไรกับความฝัน ทั้งคนทางโรงแรมก็ไปจองรถและที่นั่งไว้เรียบร้อยแล้ว เช้า8 โมงรถก็มารับ ผมจึงตัดสินใจว่าจะไม่เชื่ออะไรกับความฝันให้เสียงานเสียการเปล่าๆพอ7 โมงเช้าทางโรงแรมก็จัดไข่ลวก และขนมปังกาแฟมาให้ ผมแต่งตัวเตรียมพร้อมไว้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเมื่อรถนั้นมาถึง หลังจากจัดการกับอาหารเช้าที่ทางโรงแรมจัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้นั่งอ่านหนังสือเพื่อรอเวลารถมารับเพื่อที่จะได้ออกเดินทาง พลางก็ดูนาฬิกาเรือนใหญ่ที่ติดอยู่ข้างฝาของโรงแรมก็เห็นเป็นเวลาจวนจับ8 โมงแล้ว คิดในใจว่าเจ้าของรถคงจะตระเวนรอบตลาดเพื่อหาคนโดยสาร แต่แล้วก็ได้ยินเสียงแตรดังขึ้น ไม่ช้าก็เห็นรถเล่นเข้ามาในโรงแรม เสียงคนรถร้องบอกมาตลอดทางว่าเชียงรายเชียงราย พอรถจอดหน้าโรงแรมผมก็ตกตะลึงเพราะว่ารถคันนั้นมันตรงกับความฝันทั้งสีของรถทั้งสีเสื้อของคนขับและก็ดูเหมือนว่าจะมีเสียงกระซิบแว่วๆมาว่า คุณอย่าไปเชื่อข้าเจ้าเถิด ผมต้องขนลุกขึ้นมาในทันทีผมตัดสินใจเป็นครั้งสุดท้ายเดินลงจากโรงแรมแล้วก็ตรงไปที่รถซึ่งกำลังรอผมอยู่ที่หน้าโรงแรม พลางก็ควักเงินค่าโดยสารให้ แล้วก็พูดกับคนขับว่าขอบใจน้องชายที่มารอตามเวลา ขอชำระโดยสารไปถึงเชียงรายแต่ฉันไม่ไปหรอกวันนี้ขอโทษนะ คนขับรถรับเงินแล้วก็งงๆเพราะไม่คิดว่าผมจะไม่ไป เพราะเห็นเตรียมตัวรออยู่ก่อนแล้วเมื่อแกรับเงินจากผมแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ แล้วไม่ช้ารถคันนั้นก็ออกจากโรงแรมไป ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าการตัดสินใจในครั้งนั้นนั้นจะผิดหรือว่าจะถูก สิ่งที่น่าคิดก็คือผมมีธุระด่วนทางเชียงรายและก็ต้องกลับถึงกรุงเทพช้ากว่ากำหนด1 วันโดยที่ไม่มีเหตุผล งานทุกอย่างวางแผนไว้ก็เลื่อนไปหมด ตามธรรมดาผมก็เป็นคนที่ไม่ได้เชื่อโชคลาง วันนี้ผมไม่ได้ออกจากโรงแรมใช้เวลาบันทึกเรื่องแต่ก็อ่านหนังสือ แล้วเย็นวันนั้นเองบ่อยที่โรงแรมได้ข่าวมาว่า รถโดยสารคันที่จะมารับผมไปเชียงรายในเช้าของวันนั้นวิ่งไประหว่างทางก็ได้เกิดอุบัติเหตุตกเขาลงเหวข้างทาง คนโดยสารได้รับบาดเจ็บสาหัสและก็ล้มตายก็มี ผมได้ทราบข่าวร้ายแรงที่น่าสยดสยองยิ่งนัก ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้สึกสะดุ้งสะเทือนเพราะว่าจิตใจของผมนั้นเข้มแข็งพอแต่ผมก็สุดที่จะระงับความตึงใจที่ผมรอดอุบัติเหตุครั้งนี้มาได้ ก็เพราะว่าวิญญาณของผู้หญิงผู้นั้น ผมตื้นตันใจพูดอะไรไม่ออก ผมเป็นลูกผู้ชายที่จิตใจเข้มแข็งอย่างไม่ย่อท้อต่อภัยอันตรายใดๆ แต่ต้องมาสะอื้นด้วยความตื้นตันใจ ผมเล่าได้อย่างไม่อายเลย ผมต้องร้องไห้จิตใจผมอ่อนแอลงเพราะความดีของดวงวิญญาณผู้หญิงผู้นั้น ผมอยากจะเรียกเธอว่าวิญญาณกตัญญู คืนวันนั้นเราเล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาสู่กันฟังจนดึก แล้วเราก็ได้เข้านอน แต่ข้าพเจ้าอดคิดอดนึกถึงวิญญาณกตัญญูของเพื่อนร่วมโรงแรมเสียมิได้เช้าขึ้นเราต่างก็ได้แยกย้ายกันที่สถานี ข้าพเจ้าขึ้นเหนือแต่ท่านผู้นั้นล่องลงใต้ เรื่องวิญญาณกตัญญูนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดอีกเรื่องหนึ่ง